ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะชื่ออะไรคะ
ได้เลยค่ะ ชื่อพี่แคร์ค่ะพี่แคร์อยู่ที่บ้านไร่ลุงคริสค่ะดูแลทำกิจกรรมอยู่ที่นี่ค่ะ
ค่ะไป ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่เดินแนะนำให้เดินทางทางไหนแล้วก็อยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ต้องเดินทางด้วยรถส่วนบุคคลนะคะถึงจะสะดวกที่สุดนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่านั่งรถไฟหรือนั่งรถทัวร์รถตู้มาก็จะต้องไปลงที่สระบุรีแล้วอาจจะต้องประสานงานกับที่ไร่นะคะให้ไปรับอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีค่ารถไปรับอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อแล้วถ้าแบบ
แล้วก็มี ค่าตั๋วสถานที่ไหมคะ
ค่าสัตว์ตัวสถานที่ส่วนใหญ่ที่นี่เราจะจัดกิจกรรมเป็นแบบ day trip นะคะตั้งแต่เช้า9โมงครึ่งจนถึงประมาณบ่าย3โมงนะคะกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรมการเรียนรู้นะก็จะมีพาไปจับแมลงมาบันทึกแมลงเสร็จแล้วก็ทานอาหารกลางวันพอทานอาหารกลางวันเสร็จเราก็จะมีทำงานศิลปะที่เชื่อมโยงกับสิ่งที่เราเรียนรู้ตอนเช้าแล้วก็จะมีไฮไลท์สุดท้ายคือพาไปเล่นน้ำค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็จะฝากสถานที่นี้หน่อยไหมคะ
ได้ค่ะก็ถ้าใครสนใจอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติใกล้ชิดสุดๆแบบที่ปลอดภัยแล้วก็ได้รับการเรียนรู้ไปด้วยนะคะก็ทักก็ไปทาง inbox เพจบ้านไร่ลุงคริสได้นะคะหรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ Uncle Chris Farm นะคะไปดูรายละเอียดแล้วก็ตารางที่เรามีจัดแต่ถ้าอยากจะมาเป็นกรุ๊ปพิเศษนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ค่ะเราสามารถจัดคอร์สอบรมได้ในทุกเพศทุกวัยทุกกิจกรรมสามารถทำได้หมดในธรรมชาติค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้เลยค่ะ